วันนี้อยู่กับเจ้าม้าป่าราคาเร้าใจ Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost สองพันสิบเจ็ด เด็ดแน่นอน สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ อุบลราชธานี หลังจากที่ปิด job ไปเรียบร้อยนะปิดงานไปเรียบร้อยสำหรับงานมอเตอร์โชว์อุบล สองพันยี่สิบ ก็เอา Mustang เอาม้าป่าตัวนี้ไปโชว์มาแล้วนะครับ จริงๆว่าจะไปรีวิวในงาน แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย ในงานเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสได้รีวิวเลยนะครับ ก็ผมว่ารูปทรงของเขาเองเนี่ยนะครับ ดึงดูดต้องตาต้องใจมากนะเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับ ลูกค้าประชาชน ก็มาขอถ่ายรูปมาขอชื่นชมความเป็นรถ sport car ความเป็นรถของ muscle car ของอเมริกันเนี่ยนะครับ ถือว่าได้รับกระแสตอบรับดี ก็เลยไม่ได้ไม่ได้รีวิวในงาน จริงๆตั้งใจอย่างนั้นเราจะอาจจะไปโชว์ในห้างหน่อยนะครับรถเอาขึ้นห้าง ไม่เป็นไรก็เอากลับมารีวิวที่ร้านของเราเหมือนเดิมนะกับราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิมที่ผมลงไปเนี่ยตามที่หน้ารถเลยที่เพิ่งดึงออกมาจากงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ ตัวนี้ราคานี้เลย แล้วก็มาดูเพิ่มเติมกันหน่อยว่าตัวนี้เองเนี่ยมีความพิเศษตรงไหนบ้างเมื่อเป็นรถมือสองแล้วมาเป็นรถ used car second hand แล้วเนี่ยราคามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนกับราคาสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทที่ติดเป็นราคาโปรโมชั่นเลย แน่นอนเราเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเปิดตัวมา สามจุดหก สามจุดเจ็ด ก็ประหยัดไปล้านกว่าบาทนะครับ สามจุดหกเก้าเก้า ถ้าตอนเปิดตัวมาตอนนั้นนะฮะคือตัวนี้มันเป็นตัวตัว จี หก ของ Mustang แล้วก็ฮะเกือบหกทศวรรษอะเกือบหกสิบปี ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ปี ตัวนี้ก็เป็นเป็น จี หก เป็น gen ที่ หก ที่มีการเปิดตัว น่าจะเป็นการเปิดตัวที่มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็คือเป็นพวงมาลัยขวานะครับเป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับเพราะว่า gen แรกๆนี่ gen หนึ่ง gen ห้าส่วนใหญ่จะเป็นพวงมาลัยซ้าย แต่นี่คือเปิดตัวพร้อมกันนะครับมาเปิดตัวมาเปิดตลาดในไทย ก็จะมีอยู่สองบล็อกด้วยกันก็คือตัว สองจุดสาม สองจุดสาม EcoBoost แล้วก็ตัว ห้าจุดศูนย์ วี แปด อันนี้คืออ่าข้อมูลเบื้องต้นที่ไปศึกษาแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนกับพี่ๆในขับมา จริงๆเขาบอกว่าอ่า Mustang สองจุดสาม ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อเมริกัน muscle car นะ คือ muscle car โดยต้นกำเนิดจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นรถห้าจุดศูนย์ วี แปด แต่เพื่อที่จะมาเปิดตลาดลูกตลาดเนี่ยโอเคละเอาก็เอาบล็อกเครื่อง สองจุดสาม EcoBoost Turbo เนี่ยมาใส่นะครับเพื่อนในขับพี่พี่ในขับก็ในกลุ่มเขาก็จะบอกว่ามันเป็นรถ sport sport car แต่ไม่เป็นไรมันอยู่ใน body เดียวกัน เพราะว่า body ตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็บล็อกนี้บล็อกนี้เลยนะไม่ได้เปลี่ยนรูปทรงอะไรก็แตกต่างกันแค่ชุดแต่ง แต่มาดูความพิเศษของคันนี้กันก่อนสำหรับเจ้าม้าป่าเจ้าของ สามร้อย ม้านะเจ้าของ สามร้อย ม้า เป็นยังไงกันบ้างคันนี้ต้องว่าเป็นสีที่เลิกผลิตไปแล้วนะเป็นสีเป็น limited edition ไปแล้วนะสำหรับตัว Mustang สองจุดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ สีฟ้าสีฟ้า Gapper Blue นะสีสี Gapper นะครับถือว่า ดูแบบดูสดใสเลยนะดูสดใสเป็นรถ sport car เป็นรถ muscle car ที่ดูดี ถือว่าการออกแบบเนี่ยดึงดูดดึงดูดผู้คนดึงดูดสายตาได้ดีมากโดยเฉพาะกระจังหน้าบางคนก็จะบอกว่าเป็นคล้ายๆกับตัว ปากฉลาม บางคนก็เหมือนแบบตัวม้านะครับแล้วแต่เห็นพี่ๆเขาหลายคนรีวิวแต่ที่เอกลักษณ์ที่ทิ้งไม่ได้ก็คือ ไฟหน้าตัดสามขีดแล้วก็ไฟหลังตัดสามขีดนี่คือ เอกลักษณ์เลยรู้เลยว่าเป็นมัสแตงนะครับ ซึ่งการออกแบบโครงกระจังหน้าเนี่ยก็จะออกมาแบบเป็นแบบเป็นแบบสปอยเลอร์ในตัวเป็นชุดแต่งในตัวเลย แต่ต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ยคือเดิมๆมาจาก มาจากโรงงานเลยไม่ได้มีการยังไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเหมือนหลายๆเหมือนหลายๆคันที่เห็นในคลิปในรีวิวเพราะหลายคนก็จะไปแต่งคาลิเบอร์เบรกนะครับไปใส่แม็กไปอะไรอะไปคาดสติ๊กเกอร์ไปใส่สปอยเลอร์หลังก็แล้วแต่จะชอบแต่คันนี้คือมาเดิมๆยังไงอย่างนั้นเลย confirm สภาพห้องเครื่องให้ดูก่อนสำหรับ รถแพงๆเนี่ยเราเป็นมือสองไม่เกี่ยวหรอกรถมือสองทุกแบบที่ผมมารีวิวเนี่ย นะต่อจะให้ option ดีขนาดไหน รถไม่สวยไม่เดิมมันก็ ยากต่อการขายนะครับ มาดูกันก่อนสำหรับบล็อกนี้ การจัดวางห้องเครื่องอ่านออกแบบมาเป็นยังไงบ้างเพราะเราเองก็ไม่ค่อยได้ที่จะมารีวิวรถหรูสักเท่าไหร่ปกติเราก็เจอเบนซ์ บี เอ็ม ทั่วไปแต่มาเจอรถ muscle car รถ sport car แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างโอ้โห รถราคาสามล้านกว่า ยังไม่มีโช้คอัพนะยังไม่มีโช้คอัพแบบ โช้คโช้คแก๊สอะโช้คไฮดรอลิกใช่ไหมที่จะติดกันในรถพวก แต่ไม่เป็นไรผมอาจจะมองว่าเขาเขาเน้นการใช้งานจริงมากกว่าเพราะว่า ด้วยบล็อกการวางห้องเครื่องของ Mustang เนี่ยก็คือบล็อกเนี้ยบล็อกนี้โครงสร้างนี้สามารถวางเครื่องตัว ห้าจุดศูนย์ วี แปด ได้เลยแล้วฝากระโปรงมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วมันใหญ่การใช้ค้ำแบบนี้ก็คือผมว่าเน้นการใช้งานมากกว่านะครับไม่ว่ากันถ้าเกิดไปใช้โช้คค้ำบางทีมันหนักแป๊บเดียวมันก็เสีย ก็การจัดวาง ห้องเครื่องก็ถือว่าวางตัว สองจุดสาม เนี่ยวางเต็มบล็อกพอดีจริงๆก็คือมันบล็อกนี้คือใส่ ห้าจุดศูนย์ ได้ตัวนี้เป็นสี่สูบแถวเรียง นะเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียง นะ สองจุดสาม ลิตร สามร้อยแรงม้า บล็อกห้องเครื่องเนี่ยแน่นอนแหละถ้ารถราคาตั้งสองล้านกว่าบาทอ่ะคือต้องคัดรถที่มันเดิมมาอยู่แล้ว คือทุกอย่างคันนี้เดิมมาจากโรงงานสีทุกชิ้นไม่เคยทำไม่เคยแตะอะไรเลย คือแบบเดิมสนิท เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์น่าจะประมาณหมื่นกว่าโลนิดๆสภาพนี่กิ๊บๆเลยสำหรับใครที่มองหา รถรุ่นนี้อยู่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเจ้า Mustang สองจุดสาม EcoBoost อยู่ คันนี้ firm สภาพให้ สวยงามแน่นอน อันนี้คือการันตีความเดิมให้ก่อนสำหรับคนที่ดูผ่านคลิปรีวิวไม่สะดวกที่จะเดินทางมาดูรถตัวจริงก็สามารถที่จะจัดส่งได้ ทั่วประเทศ อันนี้คือพาดูให้เรียบร้อยสำหรับห้องเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวผมตามไปพาไปดูข้างหลัง ว่าที่ว่าออกแบบไฟตัวไฟขีดไฟตัดเป็นยังไง ก็ตัวนี้ก็โครงสร้างตัว G G จี หก ตัวนี้ก็ออกมาเปิดตัวมันเป็นทางการตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบห้า นะตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะเปิดตัวรุ่นนี้เปิดตัวประมาณ ห้า ปีแล้วแต่ครั้นี้อายุเพิ่ง สาม ปีเพิ่ง สาม ปี ปี ห้าเจ็ด ตรงกับปีในปี หกสิบ ปีนี้ หกสิบสาม ก็ สาม ปี เนี่ยนะครับการออกแบบอันนี้คือ ขีดขีดสามขีดตัดรับกับไฟหน้าพอดีแล้วก็ตัว สองจุดสาม ตัวนี้จะเป็นโลโก้เจ้าม้าป่าเป็นโลโก้เจ้าม้าป่านะครับ เดี๋ยวดูให้ดูข้างหลังด้วยดูให้ดูข้างหลังกันด้วย ปึ๊บ โอ้นี่ผมชอบตอนกดปลดล็อกมากนะไฟดู เท่มากนะครับตัวนี้ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวเปิดจะอยู่ตรงตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้นะครับนี่ตรงอยู่มันจะอยู่ตรงกล้องพอดีนะตรงกลางตัวนี้พอดีเลยนะครับสำหรับคนที่มันจะไม่บอกบอกจุดเปิดเหมือนกับรถญี่ปุ่นนะตัวนี้นะครับจุดเปิดก็จะตรงกับตรงกล้องพอดีนะครับอันนี้ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึง สำหรับตัว เก็บห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเจ้า Mustang เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถเป็นรถคูปเป็นรถคูเป้ที่ รถสปอร์ตสองประตูที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนี่ ถือว่ากว้างมากกว้างมากแล้วก็ตัวเบาะเบาะแถวสองเองเนี่ยที่เป็นเอ่อจริงๆมันเป็นคูเป้ที่เป็นสี่ seat เป็นสี่ที่นั่ง แต่แถวหลังก็จะเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูแล้วกันแต่ผมขอพับให้ดูก่อนเนี่ยมันจะพับเก็บของได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ตอบโจทย์เรื่องของบางทีมันขับขับแค่คนเดียว หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้อันนี้คือ ความพิเศษของเจ้าคันนี้แล้วก็ ตัวรถรุ่นใหม่ๆรถสปอร์ตเองรถรุ่นใหม่ๆเองเนี่ยจะไม่ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะครับอาจจะเป็นการลดน้ำหนักบรรทุกก็ได้นะครับอาจจะเป็นลดลดการลดน้ำหนักให้รถมันวิ่งได้ดีขึ้น คือไม่ต้องใส่ยางอะไหล่ที่มันหนักๆหลายหลายกิโลอะ ยางอะไหล่ปกติต้องมีหลายแรกเกือบสิบกิโลได้แต่ทุกวันนี้ใช้แบบปั๊มลมแบบ แบบเติมแบบอุดรูรั่วเอานะครับแต่ยิ่งบล็อกโครงสร้างเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ซื้อยางอะไหล่มาใส่ได้เลยก็มีตัวล็อกยางอะไหล่เหมือนเดิม นะครับตอนนี้ก็ รถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ละนะเจ้า Mustang คันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือด้านนอกที่พาชม นะตัวนี้ยังไม่มีการแต่งอะไรเพิ่มเดิมๆเลย อย่างเดิมๆมาจากโรงงานทุกชิ้น แม้แต่สติ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่มีการติดเลยหลายคนก็ไปแต่งหลายคนก็ไปแต่งแล้วแต่ชอบนะครับไปใส่ ไปใส่ชุดแต่งของตัว ห้าจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ครั้นี้เอามาดูให้สภาพเดิมๆแล้วก็ตามมาดูภายในกันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าภายในเองเนี่ย คือการออกแบบของ Mustang ต้องบอกว่าเป็นออกแบบอันออกแบบมาพร้อมที่จะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรรถแข่งได้เลย นะสมกับรถเป็นรถ American muscle จริงๆก็คือ รูปทรงตัวเบาะเองตัวเบาะคอนโซลคันเกียร์ ต่างๆเนี่ยดูตัวเบาะนี่เหมือนเบาะรถแข่งเลยนะครับ ถ้ามี seat belt คาด belt เข้าไปเนี่ยนะครับเหมือนรถแข่งที่พร้อมที่จะลงสนามเลยมันก็น่าจะพร้อมแหละเพราะว่ารถ สองจุดสาม เทอร์โบ สองจุดสาม เทอร์โบ สิบ speed สามร้อยแรงม้าเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ไม่พร้อมแข่งไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับนี่ขนาดเดิมๆยังไม่ได้โมอะไรก็สุดยอดแล้ว มาดูภายใน ดูความคลาสสิกของ การไม่ทิ้งเอกลักษณ์นะครับดูเบรกมือของเขา <laughs> นี่นะยังไม่เป็นเบรกโฮไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะเบรกแบบแบบดึงเอา นะครับนี่แล้วก็ทุกทุกคันที่มีการจำหน่ายก็จะมีการตีโลโก้ Mustang แล้วก็สายปีผลิตนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบ ก็ ห้าสิบหก ปีนะฮะเกือบหกทศวรรษแล้ว ภายในเหมือนกับรถแข่งยังไง ดูกระทั่งแม้กระทั่งพวกปุ่มกดปุ่มกดโครมโครเมียมปุ่มกดต่างๆเนี่ย นะครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ ก่อนอื่นที่จะไปแนะนำตัวออปชันต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดู ตัวเลขไมล์ก่อนซึ่งเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับรถ Second Hand รถ Used Car คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือ ตัวนี้วิ่งน้อยมาก หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโล หมื่นสองพัน กิโล หมื่นสองพัน กิโลรถสามปี นะครับ สาม สี่สิบสอง วิ่งปีละประมาณ สี่พัน กิโลแล้วก็ตัวตัวนี้มันสามารถที่จะเซตนะ เซตเป็นอ่าอันนี้ก็ได้นะครับเซตพวก เขาเรียกว่าเลขไมล์นะครับเป็นอ่ากิโลเมตรก็ได้เป็นกิโลเมตรก็ได้เป็น เป็นไมล์ก็ได้นะครับได้หมดเลยถ้าเป็นไมล์ก็ หมื่นสองพัน ก็เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกดดูเลยกัน ถ้าเป็นไมล์ก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ไมล์แต่ไม่เป็นไรบ้านเราถนัดกิโลเปลี่ยนเป็นกิโล กิโลเมตร นี่การออกแบบของเขาเนี่ยเดี๋ยวมันต้องปิดประตูเข้ามาดูหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมันจะขึ้น บอกว่า Open Door ไว้ตลอด อ่า เนี่ยซึ่งโหมดการขับขี่ฟังก์ชันเกรดของเขาเนี่ยนะครับคือจอคือให้มาครบหมดแล้วไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อเกรดอะไรมาเพิ่มนะครับอย่างตัวโหมดการขับขี่เองเนี่ยนะโหมดการขับขี่สามารถที่จะปรับโหมดได้ตามที่เราต้องการเลยส่วนใหญ่ก็คือมันจะอยู่ในระบบมาตรฐานคือ normal ก็คือเราขับทั่วไปนี่แหละหรือจะขับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด Rank เนี่ยเห็นไหมมันจะตัด วี เอส ซี นะครับก็คือเป็นโหมดแข่งขันแล้วก็จะเป็นโหมด Snow Wet นะ Snow Wet นะบ้านเราไม่ต้องใช้หรอกนะครับ ถ้า <laughs> จะใช้จริงๆก็มี normal กับนี่แหละกับ sport นะครับตัวนี้ ก็ปกติผมขับในเมืองใช้ในเมืองคันนี้ใช้ในเมืองก็ตั้งเป็น normal ไว้นะครับสำหรับ ไดไดโหมดนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยถ้าจะปรับให้มันเข้ากับโหมดก็คือมันจะมีสามระดับด้วยกันก็คือ normal sport แล้วก็ comfort นะครับถ้าขับทั่วไปก็ normal ตรงกันแล้วก็ sport ก็พวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนะครับหนักขึ้น แน่นอนมันเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้า power ไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็น comfort พวงมาลัยก็จะเบา เบาเลยไม่เป็นไรเราขับในเมืองเราก็ใช้แบบ เซตมาตรฐานค่ามาตรฐานก็คือ normal นี่คือ สำหรับเกรดที่เราสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของการขับขี่ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยหลายคนบอกว่าคุ้นหูคุ้นตากับรถสปอร์ตรถพวกนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบตัดนะแต่ผมว่ามองว่า Mustang เองเนี่ยเขาไม่ทิ้งเอกลักษณ์ที่เขาผลิตและออกแบบมาก็คือจะคงเอกลักษณ์พวงมาลัยกลมนะไม่ใช่พวงมาลัยตัดเหมือนกับรถหรูรถสปอร์ตทั่วไปที่เราเห็นกันในแบรนด์อื่นๆนะครับอันนี้คือเป็นพวงมาลัยกลมแบบทั่วไป นะครับไม่ทิ้งเอกลักษณ์ นะหรือว่าจะขับแบบ ตั้งเป็นตั้งเป็นขับขี่แบบขับโหมดสปอร์ตแล้วก็ขับแบบ paddle shift ก็ได้สำหรับคนที่ คือขับยังไงมันก็แรงอ่ะรถมันแรงจริงๆโหมดไหนมันก็แรงจริงไปลองโหมด normal มาปกติทั่วไปเนี่ยคือมันเป็นรถที่สั่งได้ สั่งได้เลย เนี่ยปุ่มกดต่างๆที่ผมที่ที่ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือมันเหมือนกับรถแข่งเลย การปรับโหมดต่างๆเนี่ยเหมือนกับรถแข่งเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็น manual เป็น manual เป็นปุ่ม manual ทั้งหมด นะอันนี้คือเอกลักษณ์ที่เขาคงไว้แล้วก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างดีสำหรับผู้บริโภคที่ชอบเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเจ้า Mustang ตัวนี้นะครับ นะ นี่คือภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้ไปแล้วก็ไปรีวิวที่คนไม่ชอบให้ดูหน่อยก็คือตัวเบาะหลังเนี่ยต้องว่าเป็นรถคูเป้รถสองประตูรถสปอร์ตอะที่เป็นรถอ่าเขาเรียกสี่ seat ก็คือสี่ที่นั่งไปดูว่าไอ้ seat สองที่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคเราตามไปดูกัน โอเคเมื่อกี้ดูข้างในละเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดดูเบาะแถวหลังบ้างซึ่ง ไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่แล้วมันจะนั่งได้จริงหรือเปล่า <laughs> มันจะนั่งได้จริงหรือเปล่าก่อนอื่นจริงๆก็มันมีพี่ๆหลายคนที่รีวิวไปแล้วแต่บางทีก็บางคลิปก็ยังไม่รีวิวผมเพิ่มเติมให้แล้วกันสำหรับรถที่มันล็อกอยู่รถที่มันล็อกอยู่มันอาจจะไม่ใช่แบบ รถที่แบบรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาก็คือสตาร์ทจากจากข้างนอกได้ใช่ไหมแต่มันก็สามารถที่จะระบายความร้อนก่อนที่เราจะขึ้นรถได้นะครับเราจะกดปลดล็อกเนี่ยกดปลดล็อกแล้วก็กดตัวปลดล็อกแช่ไว้ กดตัวปลดล็อกแช่ไว้ ประมาณสัก สามวิ กระจกมันก็จะลดลงอัตโนมัตินะสามารถที่จะ ระบายความร้อนออกมาได้บ้างก่อนที่เราจะขึ้นไปนั่งบนตัวรถนะครับอันนี้ เพิ่มเติมนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึง ก็ตัวเบาะเองเนี่ยเป็นเบาะแบบ เขาเรียกอะไรกึ่งไฟฟ้ากึ่ง manual ต้องว่าอย่างนี้กึ่งไฟฟ้ากึ่ง manual เลย คือยังไงก็คือโอเคละตัวปรับไฟฟ้านี่คือปรับเดินหน้าถอยหลัง ปรับเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว แต่ตัวปรับเอนนี่ปรับเอนเมื่อกี้ลืมสาธิตไง ปรับเอนเนี่ยก็คือแบบปรับแบบมือเลยปรับแบบ manual นะครับนี่ ข้อดีคืออะไร ข้อดีมันก็มันก็มีข้อดีก็คือการปรับแบบ manual เองเนี่ย มันสามารถที่จะทันใจถ้าเป็นเบาะไฟฟ้ามันจะค่อยๆลงตืดแต่บางทีขับไม่เหนื่อยอยากจอดพักมาถึงยังไม่ยังไม่อยากลงจากรถขอเอนสักหน่อยนึงก็ ปึ๊บ นี่นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับไม่ใช่ว่ามันจะมีแบบว่าเป็น manual แล้วไม่ดีอันนี้คือคุณสมบัติที่ผมเพิ่มเติมให้ นะ เอาดูมาดูเบาะแถวหลังกันบ้าง มาดูเบาะแถวหลังกันบ้าง รถสปอร์ตที่ ไม่แน่ใจว่า เข้าไปนั่งจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง อ่าผมขอเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปให้สุดก่อน เออพับลงก่อน ปั๊บนี่ นะสำหรับเบาะแถวหลัง อย่างผมเองเนี่ยนะครับมาตรฐานหรือเปล่าไม่รู้เมตรเจ็ดสิบสอง ขออนุญาตเข้าไป เซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูก่อนไปนั่งดูก่อน ปึ๊บ โอ้โห ถ้าตัวใหญ่กว่าผมเนี่ย เออ โอ้โหอันนี้หัวชนพอดีเลย อันนี้ตัดผมสั้นแล้วนะเกรียนเลยนะเนี่ยเหมือนทหารเลย อันนี้คือชนพอดีเลย โอ้โห ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่แต่ถ้าตัวใหญ่กว่าผมก็น่าจะ โอ้โหน่าจะอึดอัดอะแต่ผมนั่งอยู่น่าจะพอดีนะหัวชนพอดีก็พื้นที่วางขาก็ นิดหน่อย นิดหน่อย พอได้พอได้พอได้ เพราะว่าเห็นหลายๆคลิปยังไม่มีคน รีวิวเบาะหลังสักทีผมขออนุญาตเข้ามานั่งแล้วกัน ไม่เป็นไรคือโดยส่วนใหญ่คือรถสปอร์ตรถ พวกนี้ก็คือขับคนเดียวขับสองคน เมื่อผลิตออกมาแล้วผมก็ขออนุญาตเข้ามานั่งดูหน่อย ปกติก็ไม่ค่อยได้นั่งหรอก เพราะไม่ค่อยมีมารีวิว ปรับคืนปรับคืนสภาพเดิม สำหรับคนที่มองหาเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็น เอฟ ซี ของ Mustang วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เอารถสวยๆสีสวยๆไมล์น้อยๆรถเดิมๆ กับราคาที่เร้าใจ สองจุดห้าเก้า ล้าน สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท นะก็มา รีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งกับราคางานมอเตอร์โชว์เหมือนเดิม สำหรับคนที่มองหาอยู่ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ กับราคาสุดคุ้มสุดพิเศษประหยัดไปล้านกว่าบาทนะครับประหยัดไปล้านกว่าบาทใครที่มองหาก็ฝากมา ดูรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือไม่สะดวกเดินทางมาดูก็มีมงคลคาร์เซ็นเตอร์สไลด์ออนพร้อมที่จะส่งให้คุณทุกที่ทั่วไทยไปมาแล้วทุกจังหวัดนะครับก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับกับเจ้า รถ American muscle car หรือรถ sport car นะครับที่ หลายคนกำลังมองหาอยู่ฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะครับช่องรถมือสองที่จะรีวิวรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกพศทุกราคา กับคุณเป็นเจ้าของได้มาที่ที่เดียวจบอ่ะมีเรื่องทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ Mustang สองจุดสาม EcoBoost สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับคลิปนี้ส.ศักดาสวัสดีครับ